เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2566 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมงานแถลงข่าวในการจัดงานทำบุญเมืองลพบุรีครั้งที่ 24 และการแถลงข่าวการจัดงานเยาวชนลพบุรีบรรเลงดนตรีในวัง ครั้งที่ 1 ร่วมกับคณะกรรมการจัดงานสำหรับงานทำบุญเมืองลพบุรีในครั้งนี้จัดขึ้นโดยคณะศิษย์หลวงพ่อถม วัดเชิงท่า ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชนของจังหวัดลพบุรี ส่วนงานเยาวชนลพบุรีบรรเลงดนตรีในวังครั้งที่ 1 จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี ชมรมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดลพบุรี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ และสโมสรใจใสโรงเรียนบรรจงรัฐ โดยงานทำบุญเมืองลพบุรีในครั้งที่ 24 มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ศาลพระการ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ส่วนงานเยาวชนลพบุรีบรรเลงดนตรีในวังครั้งที่ 1 มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ จังหวัดลพบุรี